มาสุงค่ะมาสุงกูก็ค่ะเนาะอำไลคบชบกันก็หึงยาวในแลเอาค่ะเมื่อได้ก็ตั้งใจอ่าตีมาตอบปันคอมเมนต์อันนึงก็เลยหางแฮนข้อมูลมันมาเลยหาข้อตอบมันมาไว้ยาวค่ะเนาะตอนตากคอมเมนต์อันไหนค่ะเนาะ เอาค่ะในอ่ามีคอมเมนต์อันนึงคอมเมนต์มาว่าอ่าพี่น้องไทยใหญ่ครับพี่น้องนิยาย ไม่มีจริงแล้วประเทศไทยใหญ่มีตรงไหนวะไหนคะเนาะ เอาค่ะในข้อถามอันไหนคะเนาะมันถามมาว่าเฮาคาในเป็นปีน้องในนิยายก้อยไหนคะเนาะอ่าปีน้องในนิยายเนี่ยก็เหมือนจังนั้นว่าพี่น้องอ่า เจ้าคืนเป็นมอกในอปู่แม่นั่นขนาดเนาะ ค่ะบ่ใครถามขึ้นยาวค่ะเนาะว่าอ่าเพราะซึ่งนั้นซ้ำอันคาลาดกว่าในคลิปวิดีโอนั่นมันซ้ำเอ่อเฮ็ดจื้อป่องใจนั่นขนาดเนาะว่าคาลาดลองสังคาลาดปื้นสัง อยู่ที่ไหลเสลาดนั่นขนาดเนาะ ก้อยกะว่าค่ะก็ยินส้มถึงอ่าข้อถามอันในเต้ๆค่ะเนาะอันเฮ็ดให้ค่ะเลยมีตื้อตั้งมาตอบปันความถามอันเกี่ยวกับเลยลองเอ่อปื้นเมืองใต้เฮาแล เสื้อคือใต้เฮาอิดอิดอีอีนั่นค่ะน่ะเนาะ เปิ้นได้ลาดว่าเมืองใต้เฮาในมีโซไหลมีตั้งไหลในแต่ก็เมืองใต้เฮาค่ะในเปิ้ผายตั้งห้องในมันติดติดจับไว้เมืองแขค่ะนะเปิ้ว่าผายตั้งตกซ้ำมันติดติดจับไว้เมืองมานค่ะเปิ้ว่าผายตั้งออกซ้ำในมันติดติดจับไว้เมืองลาวและเมืองไทยค่ะเนาะ เอ่ออันนั้นก็มันติเป็นห้างจอมปิวใต้เฮาค่ะเหลืองเขียวแลงในกลางซ้ำได้มีตรงวง เลือนม้วนสีขาวนั่นค่ะเนาะในซ้ำเป็นห้างเอ่อแผ่นลิ้นแผ่นดินจึงใต้เฮานั่นค่ะเนาะ แผ่นดินซึ่งใต้เฮาในในคณะแผ่นดินเมืองใต้เฮาค่ะในตั้งกว้างมันในเดมีอยู่ หกหมื่นสองเฮงห้าปากลักปั่นม้วนค่ะอ้อนาลินเมืองใต้เฮาคากำปานำในเตมีป่าไม้เถื่อนไม้เป็นห้วยเป็นลอยเป็นเอ่อเกน้ำน้ำฮองน้ำตกตัดเจ้าในตั้งนำค่ะอ้อเหมือนจังหนังอ่าแผ่นดินเมืองใต้เฮาในสูงเสน้ำปังหลายนั่นค่ะเนาะมันเตมีอยู่เอ่อห้าเฮงถึงหกเฮงทัดนะคะเจ้าก็เหลือสินั่นอำกาในเตมีป้าแทงเหมือนจังหนังน้ำโค้งค่ะเนาะน้ำโค้งก็คือเสียงใหญ่เด็กๆค่ะน้ำโค้งในตั้งเอาสันลอยที่เป็ดในเมืองเขลัดผ่ามาในเมืองใต้ค่ะเนาะลูกเอาปอดห่องลงมาดังจานเยี่ยวก็เข้ากว่าดังเมืองย่างแหลงเมืองมอนเสลัดเข้ากว่าสู้ในน้ำปังหลายนะคะเยี่ยวคอได้มีแทงเอ่อเหมือนจังหนังแม่น้ำเหมือนหนังน้ำปังน้ำเต้งน้ำปอนเยี่ยวก็น้ำมาน้ำสิมน้ำหางน้ำจอดน้ำตูน้ำเมาน้ำโซจีเยี่ยวก็น้ำขืนน้ำลอยน้ำของซ้ำในแทงก็ได้มีแทงสังละลายลาใน อ่าย้อนเปอเมืองใต้เฮาในลอยสูงน้ำตกตัดก็นำค่ะเนาะอันซื้อลือหลังเหมือนซึ่งหนังน้ำตกตัดจงอางแล้วก็ได้เป็นน้ำเต็งมีนาเก้งตองค่ะเวงเมืองนายค่ะเนาะ เยาก็ น้ำตกตาดอมปูนะคะเนาะห้องน้ำปังในก็ห้องค่ะเยาก็ตาดไห้ป๋าเตมีในเวงเมืองสูค่ะเนาะน้ำตกตาดน้ำยาวในก็เตมีไว้ในเมืองสีป้อนะคะซึ่งในตั้งสูงก็เตมีอยู่หมอกเฮงห้าปากถึงสองเฮงทัดค่ะ โคของมันสนังอันออกเนื้อลินเนอลินซ้ำในในเมืองใต้เฮาในเตมีปื้นตีป่าไม้ตั้งกว้างในเตมีอยู่หมอก สี่หมื่นสองเฮงสองปากปลายสิบลักปั่นมนค่ะเนาะเหมือนเจ้าหนังมีไม่ซักไม่ตึงไม่แง่ไม่สลานเยี่ยวก็เตมีเหมือนเจ้าหนังไม่เกตดอกแทงดังนำค่ะอ่าตีเนอลินก็มีเหมือนเจ้าหนังแฮเงินคำจึนอ่าต้องแหลงเล็กเยี่ยวก็ฮิกมังกานีทรายเฮงเขาซ้อมเจ้าในค่ะเนาะ เยี่ยวก็แสงกูเมียวๆค่ะ เยี่ยวก็เตมีป้าหมอแฮอันซื้อใหญ่เมื่อหนัง หมอปางยุ้งนำตูนะคะเนาะเยี่ยวก็หมอแสงเมืองกุดหมอแสงเมืองซูนะคะ อ่าเยี่ยวก็เตมีแทงหมอหินหนอหมอกใหม่หมอแฮลอยมาภายคุณนะคะเนาะหมอฐานหินน้ำปองซึ่งในแทงลูกก่อนค่ะเนาะมันก็เอ่อ เจ้าคือใต้ซ้ำนะคะเนาะเปิ้เหมือนสังหนังเจ้าคือใต้เฮาค่ะในในเป็นเอ่อก้นคือใหญ่คือหลงอันมีปืนมาปียาวข้าวหึงนั่นค่ะเนาะอันลูกมาตีลอยอันใต้เสแลค่ายลงมาอยู่นั่นค่ะเยาก็ เยาก็เจ้าคือใต้ในในเตมีฟิงแงลิกไล ภาษาความลาดเป็นของตัวเจ้าเก่าโดยที่อำไลเอาความเปิ้นมาลาดค่ะเนาะก้อยกะว่า ย้อนก็บ่ว่าตีอยู่ตั้นเศร้าในตีแสกเพกันแลห่างหายกันไว้ในเหมือนจังหนัง เอ่อโคนุงตั้งไว้ภาษาความลาดเฮาค่ะแต่ก็เตมีอันเปิงแปลกกันไว้อิดอิดอีอีนั่นค่ะน่ะเนาะ ค่ะก็อ่ำปองใจหนังเขาค่ะเนาะเฮ็ดสั่งแลมันมาคอมเมนต์ไว้ว่า เอ่อเจ้าคือใต้เฮาค่ะในเป็นหมอกในนิยายเป็นหมอกในอปุ่มก้วยอันว่านั่นค่ะเนาะ กอบสังหลาเพราะว่าไหนก็เปิ้ว่าอันความอันคาลาดอยู่ตาเหลียวในก็มันก็เป็นความใต้แจ๊ดๆค่ะเนาะและอันคาอยู่ตาเหลียวในอันคาเฮ็ดคลิปสิแลลงอยู่ในก็คาอยู่ไว้ตีเหนือนางดินเมืองใต้เฮาสิแลเฮ็ดคลิปค่ะอำไลกว่าอยู่ต่างบ้านต่างเมืองค่ะเนาะ ออค่ะในก้อยก็ว่าสังว่าลัดถึงมา ลองปื้นใต้เมืองใต้เฮาคามาเต้ใน บางกำก็เฮาคาก็เลยนาเลขไว้อยู่นั่นเก่าค่ะเนาะก็เปิ้นสังลาเพราะว่าในซึ่งก็เปิ้ว่าเฮาคาในเจ้าคือใต้เฮาคาในอ่ำมีลอง ลอดแล้วเซาขออ่ำมีลองทางห่างอ่ำมีลองสุนไลสุนเป็นค่ะเนาะก้อยกะว่าในสังซื่อว่าเฮาอยู่ไว้ซึ่งในเสอ่าอ่ำลาดอ่ำไข่อ่ำสืบปืนเพอ่ำลาดนี้กันกว่าเพราะว่าในซึ้งอ่าลื่นลายไว้ในมาเพราะว่าหึงมาในถึงโซลูกปานลานเฮามาในเอ่อกูมันไหลเย็นเป็นเหมือนจังหนังอับปุ่มเหมือนจังอันเปิ้นทางอันเปิ้นถาม อันเปิ้นลาดมานั่นค่ะเนาะค่ะก็เปิ้นซึ่งนั้นแลไหนเอ่ออันคอมเมนต์ถามมาในก็ยินดียินส้มอยู่ค่ะเนาะอันมันเฮ็ดให้คาเลยมีตื้อตั้งออกมาซับแรงนี้ซ้อมหนังอันคาฮู้อันคาเลยเล็บเห็นหรืออ่านมานั่นอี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 ในก็เอ่อ หันใจอยู่นั่นขนาดเนาะ ซึ่งนั้นแลไหนก็ฮู้ก็เตมีก็อ่ำไปฮู้เหมือนซึ่งหนังอ่าคอถามคอมเมนต์มาในก็มันยังตึกมีอยู่ตั้งนำนั่นขนาดเนาะย้อนเปิ้ซึ่งนั้นแลค่ะก็จังใดออกมาซับแล้งลานนี่ เอาค่ะในอ่าพี่น้องเจ้าคือใต้เฮาสั่งว่าเลยถ่อมเลยยินยาวไหนก็ออกปันตั้งหันถึงคอมเมนต์มารายกันกูก็อยู่ค่ะเนาะเอาค่ะยินดียินส้มที่เข้ามาปันแห้งข้องค่ะเฮาค่ะเนาะเอ่อหนังหือตี อ่ำหลุดอ่ำห้ามคลิปวิดีโออ่าอันใหม่มันในไหนแค่นดอเพราะว่าไปไลเต็ก Subscribe ปันในก็แค่นดอเต็กปันสิกำค่ะยินดียินส้มขอบใจเต๊ๆค่ะอันเข้ามาปันแห้งค่ะหมายสูงค่ะ